อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ <coughs> สวัสดีตอนสายๆนะครับ วันนี้อากาศก็น่าจะว่าดี <laughs> ฝนไม่ตกเมื่อวานก็ผมก็มาไลฟ์สดกลางแจ้งนี่แหละครับ มันฝนตก ก็เลยต้องได้เข้ากันในมาลองดูกันอีกทีนึง ก็จะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ สีส้มบ่เนี่ย ดูมันเหมือนเป็นสีส้มเลยนะ อยู่กลางแจ้งเนี่ย นะอ่ะมา ชมกันนะครับ วันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์ แตงโมปั่นนะ วันนี้เป็นอีกครั้งที่ลองดูว่าใช้บดเบอร์10แล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะ <coughs> เพราะว่าหลังๆนี่มาเนี่ย safety valve ลั่นตลอดเลย ใส่น้ำแล้วนะครับ น้ำใต้วาล์ว เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ dosing 53 53 dosing ขอไป 51 53 51 มิล ถ้าเป็น dosing โอ้นี่บด หยาบกว่า ปกติทุกครั้งใช้แค่เบอร์8ครึ่ง9ครึ่ง9หลังๆนี่มันรู้สึกว่ามันลั่นนะ safety valve ลั่นมาลองดู น่าจะเป็นเบอร์10 10ครึ่งนะน่าจะเป็น10ครึ่งเอาลองดูด้วยกัน แล้วก็ปริมาณกาแฟก็เยอะอยู่ ก็แต้มแรงๆไปเลยแต้มเอาเหมือนว่า ปกติ คนมือหนัก ปุ๊บ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วนะ <coughs> ผมอ่านลง YouTube ด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับก็จะหายากหน่อย ไม่ได้มีขายทั่วไปต้องดูในกลุ่มนะครับหรือว่าสั่งมา จากแอดมินหรือว่าคนที่ขายกาแฟ หม้อต้มในกลุ่มได้นะ ไอเดียนี้ใช้เวลาไม่นานนะเหมือนเตานี่ก็3 นาทีบวกลบนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นไอเดียวาเคมา5 นาทีนะครับ ก็รอได้5 นาทีเอ้ย3 นาทีเอง เดี๋ยวผมจะไปขยับกล้องให้เพื่อที่จะให้มันอยู่มุมสูงแล้วเพื่อที่จะให้ได้เห็นนะเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องมาจับ กล้อง มาแล้วฮะ <laughs> มันมาแล้วนะครับ นี่เป็นวงแหวนเลยนะ ผมก็กดถ่ายไปด้วยฮะ ถ่ายรูปภาพเป็นภาพนิ่งนะ เฮ้ย 10 ครึ่งเครื่องบดตัวนั้น โปร เอสเปรสโซ่โปรเอสเปรสโซ่โปร safety valve ก็มีเลยมีเสียง safety valve นะ ลั่นจนได้นะ สนุกนะ <laughs> ยังลั่นอีกนะ เอาให้จบ ผมปิดแก๊สแล้วนะ นะ ชัดๆนะครับ อุ้ยตัวนี้กด สวยมาก เนี่ยครั้งต่อไปก็ลองที่11 <laughs> ในเมื่อมันไม่ได้ก็ต้องไปอีก นี่นะ นี่คือความสุดยอดของ ไอเดียใส่บักเก็ตนะครับ นะ พอดีฝนตก ฝนลง <laughs> เห็นป่ะนะ โอเคนะครับ บิสมิลลาห์ ไลฟ์สดเสร็จฝนมาพอดีเอาแค่นี้ครับ ก็ติดตามได้ทาง Facebook นะครับสำหรับทาง YouTube นะครับ สั่งซื้อหรือขอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์